สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ PowerSupply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง Order and Chaos Online เกมออนไลน์ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ พบกับพวกเราฮะและทีมงาน OverclockZoneTV ครับ พบกับพวกเราและทีมงาน พบกับพวกเราทีมงาน OverclockZoneTV นะฮะกับการแกะกล่องของที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ Computer เว็บไซต์เราเป็นเว็บไซต์ที่เน้นในเรื่องของ Hardware Computer ครับ แต่ก็ไม่เคยละทิ้งครับ แกดเจ็ตอะไรมาใหม่ๆโน้ตบุ๊กเองแท็บเล็ตเองโทรศัพท์มาก็จัดให้ฮะวันนี้ครับเป็นคิวของ Hardware Computer เป็นส่วนหลักส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีไม่มีไม่ได้ ยิ่งดียิ่งดี งงไหมว่ายิ่งดียิ่งดีคือไงถ้าเรายิ่งใช้ของดีเครื่องเราก็จะยิ่งดีมีผลต่ออายุการใช้งานแล้วมีผลต่อการจ่ายกำลังไฟเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก power supply แล้ววันนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้รุ่นนี้ครับ Cooler Master V1200 Platinum ชื่อชั้นของความเป็น Cooler Master เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี ไม่ธรรมดานะครับยี่ห้อนี้แล้วยิ่งเป็นตัวที่แบบตัวใหญ่อย่าง 1,200 วัตต์ มีคำว่า Platinum ต่อท้ายออกมาอีกด้วยเนี่ยความพิเศษของมันมีแน่นอนฮะแต่ว่าความพิเศษจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันแล้วผมก็จะสรุปให้ฟังตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเดิมครับการแกะกล่อง power ผมก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งนะฮะ <laughs> หารูไม่เจออ่ะอุปกรณ์ bundle ที่แถมมาไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับ power supply ก็จะมีพวกสาย AC ที่มันต้องมีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าใส่สายไฟนะฮะต่างๆที่ให้มาแต่ตัวนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นสวิตช์ on off โหมด hybrid นะครับแล้วก็โหมด auto เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสาย cable tie สีดำนะครับแล้วก็สกรู4ตัวเป็นสีดำเหมือนกันและ2ใบนี้ครับก็คือกระปีฮะกระเป๋านะครับภายในจะมีสายอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดดูทีละกระเป๋าครับเอาอันนี้ก่อนนะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับในเรื่องของสายจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับ power supply ที่ให้มาเส้นแรกครับเป็นสาย AC power ขนาดของสายนี่ประมาณ6มิลนะครับเป็นสายกันความร้อนกันละลายนะครับในเรื่องของฉนวนด้านในเป็นสีขาวค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึงนะครับสำหรับ power 1,200 วัตต์อันนี้ผมขอติไว้นิดนึงถัดมาครับ สายในชุดนี้โอ้ยังไม่ได้แกะเลย ขออนุญาตนะฮะ แกะแบบว่าตามรูที่เขาให้มา ถ้าคนชอบตั้งวงเล่าก็จะรู้ดีนะฮะว่าแกะถุงแบบนี้คือการแกะถุงน้ำแข็งที่ถูกต้อง ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ ผมหยิบออกมาในทุกเส้นนะครับ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะฮะไปกันอย่าง เรื่อยๆสายที่เป็น Molex 4 pin ครับมีทั้งหมด3เส้นในแต่ละ1เส้นเนี่ยมีทั้งหมด3หัวก็คือ Molex 4 pin มีทั้งหมด9หัว แต่เส้นนี้จะพิเศษนิดนึงครับมันเป็น mini Molex 4 pin ให้มา1หัว แล้วก็3เส้นนะครับที่เหลือในกระเป๋าใบแรก ก็จะเป็นสาย SATA Power นะครับใน1เส้นเนี่ยจะมีทั้งหมด4หัว นะฮะรวมกัน3เส้นเป็น12หัวสำหรับ SATA Power พอมาถึงกระเป๋าใบที่2ครับ เป็นกระเป๋า พัดลมเหมือนกัน ก็จะมีซองแบบนี้ ชุดนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ ไม่เคยครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วเรื่องของใหญ่ๆเนี่ย ชอบฮะ มาเลยครับขอให้บอกเอาทีละเส้นครับ อันนี้เป็นเส้นเมนหลัก ก็คือสายไฟเลี้ยง 24 พิน ATX ลงเมนบอร์ดนะครับอันนี้คือฝั่งที่เสียบลงเมนบอร์ด อันนี้คือฝั่งที่เสียบลงตัว power supply จะแยกออกกันเป็น2เลนแบบนี้มาตรฐานของ power supply ลูกใหญ่ๆจะเป็นแบบนี้ ชุดต่อมาคือสายนี้ครับสำคัญเหมือนกันสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยง CPU เป็นแบบ4 พิน 2 หัวนะครับหรือว่า4คูณ2นั่นเองอย่างงงนะครับ4คูณ2นะฮะนี่คือหัวนี้ นะฮะหัวนี้ ที่เสียบลงตัวปลั๊กไฟเลี้ยง CPU นะครับอันนี้ก็ลงเมนบอร์ดลง power supply ไป ให้มา2เส้นนะครับ ชุดสุดท้ายครับนี่ก็โคตรโหดเลยนะฮะอันนี้พูดตรงๆสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยง PCIe แบบ6บวก2 พินนะฮะ6บวก2 พินนะครับให้มาทั้งหมด6เส้น ในแต่ละเส้นเนี่ยมี6บวก2 พินทั้งหมด2หัวรวมกันแล้วนะครับทั้งหมดเลยมี6บวก2 พิน12หัว บอกตามตรงว่าโคตรโหดนะครับสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงการ์ดจอตรงนี้ นี่ฮะคือหน้าตาของตัว power เอาคร่าวๆก่อนแบบโดยรวมเลยนะภายนอก สวยงามนะครับสีสันของมันนะครับตัวถังหรือว่า body เนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำทุกด้านเลย มีการเล่นลวดลายโลโก้นิดหน่อยพอให้ดูรู้ว่าเฮ้ยสวยงามนะไม่ได้เป็นตัวเรียบๆนะฮะด้านข้างก่อนเลยนะครับทั้งสองข้าง มีโลโก้เขียนว่า Cooler Master V1200 Platinum ทั้งสองด้านเลยแบบนี้ นะครับด้านหลังครับ สำคัญนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรูรังผึ้งสำหรับเอาไว้ระบายความร้อนที่เวลาพัดลมมันเป่าแล้วก็ดันออกด้านหลัง ครับนี่ฮะปลั๊กเสียบสาย AC power แล้วก็สวิตช์ on off แข็งในระดับหนึ่งไม่ถึงกับแข็งเวอร์สวิตช์ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ อันนี้ก็มีผลดีเหมือนกันนะครับในการเปิดปิด power supply ตรงนี้ฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือช่องในการเสียบปลั๊กต่างๆเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น label ด้านนี้ ด้านนี้ก่อนฮะ ด้านที่สวยงามมากอีกด้านหนึ่งครับ คือด้านที่เป็นพัดลม นะฮะ ในการยึดพัดลมเนี่ย เขามีฝาที่เป็นนี่ครับอลูมิเนียม มันจะไดออกมาแบบเป็นสีแบบเทาๆ metallic นิดนึง นะครับ ใช้น็อตหกเหลี่ยมยึดพัดลมเอาไว้ 4 มุม ขนาดของพัดลมเนี่ย นะครับ คือตัว 135มิลลิเมตรเป็นพัดลมใบสีดำเป่าอัดลงไป นะครับ สวยงามนะครับ แล้วที่สำคัญครับ พัดลมแบบนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ Cooler Master เลือกนำมาใช้ เขาเรียกว่าพัดลม FDB นี่คือชื่อย่อของเขานะครับ FDB ความหมายจริงๆแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า Cooler Master เขาจะสื่อไปในทางไหน แต่ข้อดีของมันคือตรงนี้ฮะ จำสายที่เป็นสวิตช์ on off Hybrid Auto ได้ไหมฮะ ที่ให้มาตอนแรก ใช้คู่กับพัดลมตัวนี้ ผมอธิบายเลยแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้นะฮะ เอาโหมดแรกก่อน โหมดที่เป็นไฮบริดนะครับ เวลาเรากดใช้ไฮบริด นะฮะ ไฮบริดเนี่ย การทำงานของพัดลมจะเป็นแบบนี้ ถ้าเครื่องหรือว่า system ของเราเนี่ย โหลดไม่ถึง 25% พัดลมจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิด 25% เมื่อไหร่ พัดลมจะเริ่มทำงานที่ประมาณ 900 ถึง 1,000 รอบ ถ้ามีการ peak ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พัดลมตัวนี้จะทำงานที่ค่าสูงสุด 2,000 รอบ นะฮะ อันนี้คือ hybrid mode นะครับ ส่วนที่เป็น auto mode เนี่ย พัดลมจะเริ่มทำงานที่ประมาณ 700 ถึง 800 รอบ ตั้งแต่เราคือเปิดเครื่องเนี่ย พัดลมจะทำงานเลย 700 รอบ 800 รอบ พอ system ของเราทำงานที่ 50% ขึ้นไป พัดลมจะค่อยๆ peak ค่อยๆ peak ขึ้นจนถึง 2,000 รอบเหมือนกัน อันนี้คือโหมดการใช้งานพัดลมนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะ ในเรื่องของ Hybrid Mode แล้วก็ Auto Mode นะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ สั้นๆสำหรับ FDB Fan ตัวนี้ ด้านนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่ามันเป็นพอร์ตเอาไว้เสียบกับปลั๊กไฟเลี้ยงหรือว่าสายไฟเลี้ยงต่างๆนะฮะ ไล่จากด้านบนซ้ายมือก่อน นะครับ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ เป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบกับสายไฟเลี้ยง PCIe ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ ขยับมาทางด้านขวาอีก 2 พอร์ตตรงนี้ก็คือ 8 pin นะครับ 2 พอร์ตตรงนี้เอาไว้เสียบไฟเลี้ยงให้กับ CPU 2 เส้น ด้านล่างครับ หัวใหญ่ๆตรงนี้ 2 หัวคือ main หลักเลย เอาไว้เสียบสายไฟเลี้ยงที่ลงเมนบอร์ด ATX 24 pin และทางซ้ายนี้ฮะ เอาไว้เลือกนะครับ เลือกเสียบเลือกใช้มีให้มาทั้งหมด 5 พอร์ต สำหรับหัวที่เป็น SATA Power แล้วก็ Molex 4 pin ครับตรงนี้ให้ 5 พอร์ต เลือกใช้เอาให้ดีนะครับ สุดท้ายครับตรงนี้ก็คือเอาไว้ใช้ควบคู่กับสวิตช์ on off นะครับที่เป็น Hybrid Mode แล้วก็ Auto Mode มีแค่นี้ครับสำหรับพอร์ตในการเสียบสายไฟเลี้ยง ทีนี้ฮะมาดูกันที่ label ครับของตัว V1200 Platinum ตัวนี้ มีโลโก้บอกชัดเจนนะครับ ยี่ห้อชื่อรุ่นที่สำคัญครับ 80 plus แบบ Platinum อันนี้เจ๋งนะครับ Platinum นะครับ 80 plus Platinum ในเรื่องค่านะครับหรือว่าการจ่ายไฟต่างๆครับมาดูกันฮะในเรื่องของ AC input ก่อนเลย ไฟที่เข้ามาครับสามารถรับได้คือ 100 ถึง 240 โวลต์ 15 แอมป์ถึง 7.5 แอมป์แล้วก็ความถี่ 60 ถึง 50 เฮิรตซ์ใช้ได้ทั่วโลกแน่นอนครับ นะครับ Output ครับนี่คือสิ่งสำคัญ ไฟบวก 3.3 โวลต์ ได้ 25 แอมป์ไฟบวก 5 โวลต์ได้ 25 แอมป์ ไฟบวก 12 โวลต์ครับแหล่งนี้แหล่งโหดนะครับมาแหล่งเดียว range เดียวเลย 100 แอมป์ นะครับไฟลบ 12 โวลต์ 0.5 แอมป์ สุดท้ายครับไฟบวก 5 โวลต์ standby ฮะ 3 แอมป์ ทั้งหมดทั้งมวลครับเขาบอกว่า peak ได้ 1,200 วัตต์นะครับโดยเฉพาะ 12 โวลต์แหล่งนี้ครับ ซอสเดียวก็ปาเข้าไป 100 แอมป์แล้วนะครับ peak หนักๆกันไปเลย เป็นยังไงครับ Cooler Master V1200 Platinum ตัวนี้ แจ่มจริงแจ่มจัง ฝากไว้เรื่องหนึ่งเลยครับตัวนี้ warranty หรือว่าการรับประกันเนี่ย7 ปีนะฮะ7 ปีครับฟังให้ดีอีกทีดูปากพอพลนะครับ7 ปี อีกครั้งนะครับ7 ปี เยอะจริงๆปกติผมเห็นเต็มที่ก็5 ปีนะครับหรือพื้นฐานมาตรฐานทั่วไปก็3 ปี นะฮะ ฝากไว้เรื่องครับ สายทุกเส้นเป็นแบบ flat modular cable ถอดได้แล้วก็เป็นสายที่เป็นแบบเรียงกันแบนแบบนี้ ข้อดีมีคือความสวยงามจัดง่าย ดูเข้าไปเนี่ยเฮ้ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูดีมีราคานะครับไฮโซหรูหราแต่ข้อเสียของมันนิดนึง หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ย ไอพอร์ตเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกัน สายไฟไม่พอ หรือว่าอยากได้สายแบบอื่นก็ไปหาซื้อกันมาไปหาซื้อสายมาเนี่ยแล้วก็มาเสียบลงไป เตือนไว้อย่างหนึ่งครับ ไฟ 3.3 โวลต์ไฟ 5 โวลต์ไฟ 12 โวลต์แต่ละยี่ห้อนะครับเขาทำพอร์ตแต่ละปลั๊กแต่ละหัวมาเนี่ย ไม่ตรงกันนะครับบางทีเนี่ย อันตรายนะครับพอร์ตอุปกรณ์บางอย่างใช้ไฟแค่ 5 โวลต์คุณเล่นเอาไฟ10คุณเอา 12 โวลต์ใส่เข้าไปเนี่ย พังนะครับ ตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกโทรเข้ามาก็ไม่รู้เวลานะฮะพังนะครับบอกไว้ก่อนอย่านะฮะอย่าพยายามอย่าเลย นะครับดูปากพอพลให้ดีนะครับอย่านะครับอย่าเสี่ยง อันนี้คือฝากไว้ นะฮะ เป็นไงฮะ ผมก็ รู้สึกนิดนึงนะครับเพราะว่า power ลูกใหญ่ๆเนี่ยนานๆทีจะมีมาหาเราสักตัวหนึ่ง นะครับปกติจะมีแบบว่าปกติจะมีแบบว่า500 700 850นะครับอะไรแบบนี้ 1,000 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยจะมีมาให้ดู ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ขาโหด ต้องลองดู ขอบคุณครับ ขอบคุณ Cooler Master ครับที่ส่ง V1200 Platinum ตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการทดสอบ เดี๋ยวรอดูที่หน้าเว็บนะครับผมว่ามันแจ่มแน่นอน ผมชอบมากเลยเลนเดียว100 แอมป์เนี่ย แหลมๆ และพบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ